สวัสดีจ้าใหญ่หล่อทุกคน แก่เกินเกม comeback แล้ว เย้ กลับมาคราวนี้ เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะฟีฟงฟีฟ่าออนไลน์อะไรไม่มีแล้วตอนนี้คือ FC Online นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันว่าอีเจ๊ดำเจ๊งหรือจะเจ๋ง หรือจะพังไม่เป็นท่าเหมือนเดิมหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอดู แต่ว่าวันนี้เนี่ย มาเล่นให้ดูดีกว่า ว่าฝีมือเจ๊ตอนนี้เป็นยังไงเพราะล่าสุดเนี่ยไปเล่นฮุกโคยครับ ของพี่ว่านธนกฤษนะ พี่อาร์ตมารุตโป้งตีนสบายสบายเขาชนะกูสบายเลย <laughs> โอ้โห โดนพี่อาร์ตไป สี่หนึ่ง โดนพี่ว่านไป สี่สอง โอ้โหยับเยินเกินห้ามใจ เพราะนั้นช่วงนี้ก็เลยต้องซ้อมหนัก เพราะเดี๋ยวเจ๊จะไปปูซานด้วย ไปปูเสือนอนกับน้องนิกเอ็นอาร์ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น จะไปปูซานไปของนี่แหละ FC Online ที่จะไปโชว์ที่นั่น มี สี่ คนใช่ไหมอ่าบุนเดสลีกานี่ของเจ๊ดำถูกไหมอ่าลาลีกานี่ของเกมเองใช่ไหมลีกเอิงของน้องนิกเอ็นอาร์แล้วก็พรีเมียร์ลีกของเบนอาปาเช่นั่นเองจะไปโชว์โปรโอลิมปิกกันก็อย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมได้มีเว็บกิจกรรมอยู่ของโปรโอลิมปิกเขานั่นเองก็อย่าลืมเข้ามาอยู่ทีมเจ๊ดำเยอะๆทีมบุนเดสลีกาฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปได้ตัวใหม่เพียบเลยเป็นยูเวนแต๋ว <laughs> ยูเวนตุส ambassador เออ เป็นนักเตะภาคอีสาน ambassador ไม่ใช่อย่างนั้น นั่นแหละก็เป็นเหล่าตำนานของยูเวนตุสซึ่งรวบรวมมาไว้แล้วเจ๊ดำก็ลองดูซิ อยากจะลองเล่นดูก็ไปหาตัวมาชอบอยู่แล้วขวัญใจเลยโรเบโตบาโจเทพบุตรเปียแชร์ทองคำ <laughs> เทพบุตรเปียทองคำอเลสซานโดเดลเปียโรอ่าคาวดิโอมาคิซิโอนี่ขวัญใจโคตรหล่ออันเดรียปีโลอ่าดาวิดเตเซเก้เยอะแยะไปหมดอ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าพอใช้แล้วฝีมือเจ๊ดำมันจะดีขึ้นไหมหรือว่ามันจะเป็นที่ตัวไม่เก่งหรือเปล่าแพ็คนี้คุ้มไม่คุ้มจะ work ไม่ work เดี๋ยวไปดูกันเลย <laughs> มามาเข้ามาแล้วก็ลุยเลยแล้วกันแต่เดี๋ยวดูก่อนนี่ตำแหน่งเป็นอย่างนี้นี่ สี่หนึ่งสามสอง นะระบบของเจ๊ดำ ก็ประตูใช้วอเชคเชสนี่แนวรับนี่ขออนุญาตแล้วกันนะรักในทีมตัวเองขออนุญาตเป็นลุคเดอะสเลนเดอร์ผอมเพียวชอลิซันโดเดอะบุชเชอร์จิ๋วแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง มาร์ติเนสแล้วก็ฮาร์รี่มักวายรวมไปถึงทางขวาอชหอโดโก้เสาได้ไม่มองเสาสองไม่ตรงเลงเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมิดฟิลด์ตัวรับนะจ๊ะอันเดรียปีโลนะจ๊ะ quarterback แห่งคอโชเซรานะจ๊ะแล้วก็ทางซ้ายนี่อเลซานโดเดลเปียโรนะคาโดมาคิซิโอโอ้โหโหดว่ะเออเนี่ย overall เนี่ยนะถ้าเป็น ซี เอ็ม นี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เลยแล้วก็พาเวลเน็ตเวียดเล่นได้หมดจ้ะในแนวรุกนะจ๊ะจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะกลางได้หมดเลยนี่โอ้โห overall ร้อยยี่สิบแล้วก็หน้าเป้าเป็นดาวิดเตรเซเก้หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะ stat นะนี่ขวัญใจเจ๊ดำโรบี้บาโจได้หมดจะ ซี เอฟ หรือว่าจะ ซี เอ็ม ได้หมดเลยมิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่าหน้าต่ำก็ได้นะจ๊ะดูพลังเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบสอง เออโหดมากโหดมากนี่เป็นหนึ่งคนนะที่ หัวเข่าพังตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นแต่ว่าเล่นฟุตบอลด้วยหัวเข่าข้างเดียวมาตลอดอาชีพค้าแข้งแล้วเก่งขนาดนี้คิดดูเคยได้บอลลงดอด้วยนี่ในนี้มีได้บอลลงดอหลายคนนะนี่เน็ตเวกก็เคยได้นี่แฮร์รี่แม็กควายก็ ไม่น่าได้ดูแล้วเออแวะแวะแซวมันหน่อยอ่ะนี่คือทีมเจ๊ดำ ลุย ลงแรงดูสิ ว่าจะเป็นอย่างไรนี่ลองดูเลยไป โอเค พร้อมลุย โอ้โหแต่แม็กควายหัวทิ่มว่ะเปลี่ยนแล้วกัน เอาเป็น เยอร์เกนโคเลอร์นี่อีกหนึ่งคนจอมโหดเหมือนกัน เออแล้วก็โบมานั่งสำรองหุ้ยตัวดีๆเยอะนะเนี่ยยูเว่บัสเดอร์โอเคประมาณนี้ไป ลุยกันให้มันรู้แล้วก็ผู้สนับสนุนของเราก็ยังคงต้องเป็นซูซูกิเหมือนเดิมนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยไม่มีใครกล้าเจอเจ๊เลยเหรอวะ มายังมายังอ้าวมาแล้วมาเด ก็มาดิครับอืม อ้าวได้เด้ โอ้โหของเขาก็โหดนะเนี่ย โหดแค่ไหนขอดูหน่อยวะ เจอกับใครเนี่ยเจ จีโน่ ยี่สิบ นี่เลย เดลเปียโร golden boy แห่งยุคของฟุตบอลอิตาลีครั้งหนึ่งเลยล่ะมาคิโจ เดล มาเตรเซเก้ตรงกลางเน็ตเวทพลิกไม่ผ่าน เฮ้ยเปิดมั่วแล้ว เปิดมั่วแล้วเตรเอ้าเตรเซเก้กูมั่วกว่าอีกโอ้ยพวกคุณ เวนแท้ๆเดลเปโรนี่ก็ถือเป็นนักเตะคนที่ดำชอบนะเขามีความจงรักภักดีสูงมากนะกับยูเวนตุสตอนยูเวนตุสลงไปเล่นเซเรบีเนี่ยเขาก็ลงไปด้วยนะ จากคดีกัลโชโปลีอะนะ มา ทูไปค่ะโอ้โหแรงเว้ยเอ้าตัดได้ โดนนี่ค่ะโอ้โห บาโจดีว่ะ แต่ว่าตอนที่เดเวโรขึ้นมาก็ก็ต้องเสียโรเบโตบาโจไปให้พวกเอซีมิลานพวกอินเตอร์มิลานอะไรอย่างงี้เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันเดเวโรขึ้นมาแล้วมันทับตำแหน่งกันยุคนั้นเขาจะมีตำแหน่ง playmaker ไง เฮ้ย โอ้โหลิซ่าลิช่า โอ้โหนี่ต้องให้แม็กควายมาช่วยดูดิ แม่งแบกอีกแล้วดูโอ้โหแม็กควายบอกแบกทั้งตัวจริงทั้งในเกมเลยไปเดว ส่วนใหญ่เจ๊ก็จะเปิดโหมงอีสปอร์ตนะต้องขออภัยแฟนๆที่ชอบเล่นบอลเท้าสู่เท้าด้วย <laughs> เราเน้นบอล direct เอ้ยไม่เอา อ๋อไม่ใช่ขออภัยตะกี้ไม่ใช่แม็กควายนี่หว่าตะกี้เจอเก้นโคเลอร์นี่หว่าถึงว่าทำไมเก่ง <laughs> ไป ไปดิเน็ตเวียดไปพาเวลเน็ตเวียดนี่กับบาลงดอ เปิดมาเน่งๆเลยโอ้โหเทพบุตรเปียแชร์ทองคำมองออกเฉยเฮ้ยแต่โอเคนะ เจ๊ว่าเน็ตเวทดีเลยอ่ะนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ของดีเจอเก้นโคเลอร์นี่ นี่เทเซเก้ดูแบบ อาจจะยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่เว้ย แต่รูปร่างดีนะสูงใหญ่เลยเทเซเก้ถ้าเป็นหน้าเป้านี่ถือว่าโอเค แต่จริงนักเตะอยู่ตัวที่ดำชอบสุดก็มาคิซิโอนี่แหละเพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่มันเก่งเลยแล้วนะ ล้อหล่อแก โอ้ยวืดค่ะวืดค่ะไปค่ะเดลเปียโรถึงไหม <coughs> สวย โอ้โห โดนดิคะโดนดิคะมาคิโชโอ้โหเป็นไงขวัญใจยะดำสุดยอดแล้วแม่งหล่อด้วยดู ให้ปุ๊บแล้วพลิกเลยฟึบนี่หายบึ้มเข้าไปดีเสาแรก สุดยอดไปแล้วลูกเพี้ยโอ้โหแล้วได้ประตูนำในช่วงท้ายครึ่งแรก <laughs> เฮ้ยเข้าท่าไว้มาคิ ต้องไปซื้อมาไว้ในทีมบ้างละ เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าเฮ้ยนุ่มไปเปล่า นุ่มไปหรือเปล่า โอ้ยเตเซเก้ พักค่ะเตเซเก้ เอ้ยซัมปต้าได้โอเค ซัมปต้าเล่นปีกได้ โอเคแล้วก็เน็ตเวทนี่โอ้โหงี้แจ๋วเลย เดลกับบาโจไปเลยคู่กองหน้าอ่าลงล็อกอย่างนี้ลุย เตเซเก้สูงใหญ่นะแต่ถ้าสำหรับเจ๊ดำเจ๊ดำว่ามันอึดไปหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโคเลอร์ของดีว่ะ นอกจากจะเป็นชักโครกแล้วนะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วยังเป็นกองหลังด้วย <laughs> สุขภัณฑ์โคเลอร์คนละอย่างกัน เชสนี่ ลิชาไป ลุกชอแทงทะลุโอ้โหเร็วเร่งไปหน่อยเว้ย ชิปเป่งละชิปเป่งละเออเออเออ อุ้ย <laughs> ยิงออก <laughs> ไป มา โอ้โห ยาวๆไปเพื่อน ยาวๆไปเพื่อนโอ้โห ยาวๆไปเพื่อนมาคิโซมงอีกทีลูกโอ้โห สุดยอดนี่นี่สุดหล่อขวัญใจ โอ้โหเฮ้ย ของมันต้องมีตัวนี้ หล่อด้วยเก่งด้วยตายแล้วผู้ชายอะไรนี้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะท่าอะไรอะ โอ้หลอกอย่างสวย ยิงอย่างเซ็งบอกเลยตรงนี้ซัมบรอต้าให้มา เฉียบ ทะลุไปเน็ตเวทไม่ไหวเว้ยให้เผื่อไปหน่อยบาโจ หักนะ หักนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวชิบหายจุดโทษปะโถเดี๋ยวตุ๊ตาตุ้มตุ้ยไปเสียบเขาซะได้ดูสินะ อ่ะมาดิเชสนี่โชว์หน่อยเพื่อน ให้สมเป็นยูทูบ ambassador หน่อย เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เฮ้ยเนาะอ่ะอีกสามนาที ต้องเจอบอลตุ๊ดหน่อยละ บอลตุ๊ดต้องมางานนี้ อ่า อึ๊บอึ๊บคืนมาก่อนตรงกลาง สวยงามหูย หมดเวลายัง อ๋อล้ำหน้า อ๋อฟาวเว้ยนึกว่าล้ำหน้าอ้าวชิบผงละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาสิ นี่เป็นไงชนซะเลย ชนซะเลยโอ้ย จบเกมชนะ สองหนึ่ง มาคิซิโอ สุดยอดนี่ดู ช็อตนี้โอ้โหหลอกแล้วยิงเสาแรกสุดยอดนี่งึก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 ไปทิ้ง แล้วก็ อีกลูกหนึ่งยิงเองซ้ำเองนี่ยิงเองซ้ำเองลูกนี้ ฟืบบึ้ม แล้วก็เคเข้าไป เฉียบ โอ้โหเข้าท่าหลายตัวนะ ยูเวนตุส Ambassador นะจ๊ะ เออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า นี่สองหนึ่งสถิติก็เขาเหนือกว่าแต่ว่าเราคมกว่า <laughs> ตามนี้นั่นคือทีมของเจ๊ดำ ที่มียูเวนตุส Ambassador หลายต่อหลายคนก็ ไปลองดูแล้วกันนะไปหาดูว่า ตัวไหนจะเหมาะพวกแกแต่ว่าฉันแนะนำนะ บาโจเดลเปโรแล้วก็มาคิโจสามตัวนี้เฉียบเลยส่วนใครที่ชอบสายแบบแข็งแรงก็เน็ตเวท แล้วก็ถ้าเกิดเล่นคุมเกมดีก็ปีโลใช้ได้ใช้ได้ตามนี้ นะใช้ยูทูบ Ambassador ฝีมือดีขึ้นเห็นชัดเจน <laughs> เอาฝากด้วยคราวหน้าต้องมาเปิดการ์ดแล้วเพราะว่า ดูแล้วมีหลายตัวที่จะดำอยากได้เพราะนั้นต้องใช้เงินทุ่มเข้าไป วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเล่นโชว์ให้เด็กมันดูหนึ่งเกม <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ comeback มาแล้วนะจ๊ะกับแก่เกินเกม FC Online เกมฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกบอกเลยตรงนี้แล้วเล่นบนคอมสนุกกว่ามันกว่านะจ๊ะฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเจ๊ดำด้วยนะจ๊ะอย่ารอทุกคนนะวันนี้ลาไปแล้วกับแก่เกินเกมขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะ ไปเว้ย